ก่อนจะไปถึงประเด็นที่สองผมขอ ไอ้นี่เป็นกลอนที่ผม เขียนขึ้น เพื่อให้หลานผมตอนนี้ผมมีลูก แล้วก็ลูกสาวคนโตแล้วมีหลานสองขวบแล้วผมก็เขียนกลอนนี้ให้เขาท่องพอเจอผมแกก็จะท่องอันนี้ท่องได้ท้ายวรรคแกก็ฟังผมพอจนแกจะท้ายวรรคแกจะจำได้หมดเลย อ่าก็คิดว่า จะให้ดูว่าคืออะไร คือเขียนขึ้นตาม วัฒนธรรมสังคมเกษตรหรือสังคมไทยสังคมชาวนา ผมเขียนว่า เดือนอ้ายย่างนกกระยางย่ำทุ่งเดือนยี่รุ่งรุ้งน้อยกินน้ำเดือนสามซ้ำย่ำทองข้าวตกเดือนสี่วกฝนตกชะลางเดือนห้าพานสาวทรงแม่สีเดือนหกทีฝนแรกนาขวัญเดือนเจ็ดผันปั้นไร่ปั้นนาเดือนแปดพาตาวันอ้อมข้าวเดือนเก้าดาวตกผีพุ่งใต้เดือนสิบใสดอกไม้เกล้าเกศเดือนสิบเอ็ดปักเบ็ดน้ำนองเดือนสิบสองน้ำต้องเดือนหงายแล้วก็เดือนอ้ายย่างใหม่ลองอ่านลองว่าพร้อมๆกันได้ไหมครับผมอยากฟังครับ ปรบมือไปด้วยนะฮะเอา เดือนอ้ายย่างนกกระยางย่ำ
เดือนยี่รุ่งรุ้งน้อยกินน้ำ เดือนสามซ้ำย่ำทองข้าวตก เดือนสี่วกฝนตกชะลาง เดือนห้าพาสาวส่งแม่ศรี เดือนหกทีฝนแรกนาขวัญ เดือนเจ็ดผันปั้นไร่ปั้นนา เดือนแปดพาตาวันอ้อมข้าว เดือนเก้าดาวตกผีพุ่งใต้ เดือนสิบไสดอกไม้เกล้าเกศ เดือนสิบเอ็ดปักเบ็ดน้ำนอง เดือนสิบสองน้ำต้องเดือนหงาย
ฝากไปให้ลูกหลานท่องกันได้นะเนี่ยไอ้หลานผม มันได้แต่เดือนอ้ายย่างนกกระยางย่ำทุ่งต่อไปมันก็ตบมือแล้วผมก็ว่าเดือนยี่รุ่งรุ่งน้อยมันก็จะตอบกินน้ำทุกวรรคตอนท้ายจำได้เริ่มจำได้แล้วเพราะเป็นกลอนที่เด็กๆเนี่ย จะฝึกให้เด็กๆได้รู้จักจังหวะจะโคนของภาษา รู้จักจังหวะจะโคนของภาษาและในความหมายก็เราก็ช่วยอธิบายไปได้ด้วยเช่นบางคนถามว่าเดือนสามซ้ำย่ำทองข้าวตกคืออะไรผมก็จะอธิบายให้ฟังเด็กที่รู้ความสักหน่อยว่าสมัยก่อนนั้นพอเดือนสามเนี่ยเขาเกี่ยวข้าวแล้ว เออข้าวที่มันตกในทุ่งนาเราเด็กๆก็จะไปเก็บเก็บเม็ดข้าวหรือเก็บข้าวตก ผมก็มาใส่ เดือนสามซ้ำย่ำทองข้าวตก นั่นคืออธิบายได้ทุกทุกเดือน มันก็จะเป็นเรื่องของวิถีของ ของชาวนาไทยซึ่งอยู่ในสังคมการผลิตแบบเกษตร ทีนี้ก่อนจะไปเรื่องประเด็นอื่น